แล้วหลอกไม่เก่งอะฮะเลย ถ้าเกิดเห็นแล้วมันรู้สึกว่ามัน เหมือนข้อความในใจมันจะทำได้ง่าย
อืมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร้องเพลงซิงเกิลของตัวเองเลย
<laughs> ก็เปิดนะครับเปิดรับโอกาสครับ
อืมมีใครเป็นไอดอลเราไหมพี่สายในเรื่องของแบบการแสดงอย่างร้องเพลงเราก็มีละ
ผมชอบทอมครูซมากเลยครับ
อืม ทำไมถึงเป็นทอมครูซ
ชอบที่เขา คือเขาเล่นบทที่มันเป็นพลังบวกแล้วเขาก็มีความสามารถในเรื่องร่างกายในเรื่องการทำสตันท์ แล้วก็ถ้าเกิดฟังทัศนคติของเขาในการ แบบดูแลร่างกายดูแลความสามารถแล้วก็การวางวิธีที่ใช้ชีวิตให้มันสมดุลอ่ะทรายชอบทัศนคติของเขา
อืม อืมอย่างนักแสดงไทยล่ะครับมีไหม
ทรายไม่ค่อย
เนี่ยเราบอกว่าเราชอบพีพี
อ๋อใช่ครับใช่ครับแต่ทรายจริงๆทรายไม่ได้รู้จักเขาจาก
ละครใช่ซีรีส์
สิ่งที่เขาแสดงทรายรู้จักจากเพลงครับ
อืมทำไมถึงปลื้มพีพี
เพราะทรายชอบเพลงเขาครับแล้วทรายคิดว่าเขาน่ารักดีอะ
อืม
ใช่ครับ
แสดงว่าเราก็ร้องเพลงเขาได้เลย
เพลงเขา เออ
<laughs> ใช่ตอนนั้นร้องไปแล้วครับ
เนี่ยเราดูเขินนะเวลาเราพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ใช่เป็นคนที่ขี้เขินถ้าเกิดไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบปราบปรามนักท่องเที่ยวเรื่องทะเลอะครับมันก็เป็นเรื่องที่ทรายแบบ
อ่า
พยายามที่จะ เบาๆอะฮะเพราะว่าคือทรายจะมั่นใจที่สุดตอนทรายทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อืม
เพราะเรื่องพวกนั้นอะมันแบบเรื่องที่มัน ไม่มีแบบพื้นที่สีเทาขาวดำชัดเจนครับ
อืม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  หลังจากนี้เราจะได้เห็นผลงานในวงการบันเทิงเยอะขึ้นไหม
ก็หวังว่านะครับหวังว่าครับทรายคิดว่าสักวันหนึ่งอยากทำงานที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงที่มันโยงในสิ่งที่ทรายเคยเห็นแล้วก็ทำมาแล้วอะครับแต่คิดว่ามันจะเป็นอะไรที่มันจริงๆงานสิ่งแวดล้อมที่เคยทำมาในอดีตเพราะตอนนี้เราก็
อืม
ออกจากตำแหน่งนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นจริงครับแล้วมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราอยากถ่ายทอดให้คนเข้าใจ
อืม อืม อืมแต่ว่างานอนุรักษ์เราก็ยังไม่ทิ้ง
ไม่ไม่ไม่ครับเดี๋ยวเดือนนี้ทรายไปหลายๆโรงเรียนทั่วประเทศมากเลยเพื่อไปอบรมเด็กๆเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทัศนคติของการดูแล
อ่า
ทรัพยากรของเราการใช้เสียงของเรา
อืม
แล้วนอกจากนั้นเดี๋ยวทรายก็จะมีงานเก็บขยะอีก2-3อันครับ
อืม แสดงว่าเราเปลี่ยนมาเป็นวิทยากร
เหมือนเราเปลี่ยนเป็นคนที่ไม่ต้องทำงานอนุรักษ์ในหนึ่งพื้นที่หรือในหนึ่งวงการตอนนี้เราทำเรื่องพวกนี้ในทุกๆที่ได้
อืม
ใช่ครับ
77 จังหวัดเลยเนาะ ทัวร์
เราต้องถามผู้จัดการใช่ไหมมันตอนนี้มันก็ไปเยอะอยู่นะเดี๋ยวเดือนนี้ไป นราธิวาส
อืม
ไป จังหวัดเลย แล้วก็ แล้วนครศรีครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็หลังจากนี้ก็ไม่ได้เน้นเรื่องแบบเกี่ยวกับทะเลแต่ว่าเราเป็นการรักสิ่งแวดล้อมแทนในส่วนผักแบบอื่นด้วย
คืออย่างที่ทรายเคยอธิบายว่าในเมื่อทรัพยากรมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วสิ่งที่ดีที่เราทำที่สุดตอนนี้ก็คือการกระจายความรู้แล้วก็เอาสิ่งที่เราเห็นไปถ่ายทอดให้กับคนมากขึ้นเพราะว่า ทรายทำอ่ะทรายก็เป็นแค่คนคนหนึ่งแต่ถ้าเกิดทราย เปิดความรู้ เสียงเราไปน้อยๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราเอาประสบการณ์ของชายคนหนึ่งอ่ะไปกระจายให้กับเด็กหลายๆร้อย200 300กว่าคนทรายว่ามันได้ผลในการทำงาน ยิ่งกว่าการทรายลงพื้นที่ไปทำคนเดียว ตอนนี้เรามองถึงอนาคต ครับ
โอเคครับ อ่ะ insert ก่อนนะพี่ชาย
ทรายขอกล้องนี้นะคะ
ต้องทำไม่ต่อ
นี่นะกล้องนี้นะคะทรายกล้องนี้นะขอบคุณค่ะ
ใส่กล้องนี้ด้วยนะคะ1 2 3ถ่ายรูปนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ครับไม่ต้องมีปัญหา